ไปเลยไปเลยวิ่งเลย
สโมสร วินด์เซิร์ฟนะครับแล้วก็สโมสรกีฬาพายบอร์ด แล้วก็สโมสรเจ็ตสกีเมืองพัทยานะครับ ได้ร่วมกันจัดงาน กีฬาทางน้ำนะครับ
นายพัฒนาบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยา เปิดเผยว่า เมืองพัทยาร่วมกับสมาคมกีฬาวินด์เซิร์ฟแห่งประเทศไทย สโมสรกีฬาพายบอร์ด สโมสรเจ็ตสกีและเรือเร็วท้องถิ่นเมืองพัทยา และชมรมวินด์เซิร์ฟเมืองพัทยา เตรียมจัดการแข่งขันกีฬาทางน้ำเมืองพัทยาคัพ 2564 ระหว่างวันที่ 26-28 มีนาคม และ 3-4 เมษายน 2564 ที่ชายหาดจอมเทียนเมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี ซึ่งการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่เมืองพัทยา อีกทั้งเป็นการสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับนักกีฬาแต่ละประเภท รวมทั้งต่อยอด ยกระดับมาตรฐานการจัดการแข่งขัน สู่ระดับสากล และสร้างชื่อเสียงให้กับเมืองพัทยา ในด้านการเป็นเมืองกีฬาอีกด้วย โดยการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ แบ่งการแข่งขันออกเป็น 3 ประเภทกีฬา ประกอบด้วย วันที่ 26-28 มีนาคม จะเป็นการแข่งขันกีฬาวินด์เซิร์ฟ รุ่น Foil ชายและหญิง ซึ่งจะเป็นรุ่นที่นำไปใช้ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ประเทศฝรั่งเศสในปี 2024 และสำหรับในวันที่ 27-28 มีนาคม จะเป็นการแข่งขันกีฬาพายบอร์ด ซึ่งแบ่งการแข่งขันออกเป็น 3 รุ่น คือรุ่น 2 กิโลเมตร 4 กิโลเมตร และ 8 กิโลเมตร ส่วนในวันที่ 3 และ 4 เมษายน จะเป็นการแข่งขันกีฬาเจ็ตสกี โดยการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ จะมุ่งเน้นไปในส่วนของกีฬาพายบอร์ด ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมของประชาชนทั่วไปในขณะนี้ ที่มีการเล่นตามแม่น้ำลำคลองและทางทะเล ทั้งนี้การจัดการแข่งขันดังกล่าว ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จากนักกีฬาที่ชื่นชอบกีฬาพายบอร์ด สมัครเข้าร่วมการแข่งขันเป็นจำนวนมาก นายพัฒนาเปิดเผยต่ออีกว่า หลังได้รับการตอบรับจากนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้จำนวนมาก ทางคณะผู้จัดการแข่งขัน ได้มีการเตรียมความพร้อม ในการรองรับนักกีฬาพายบอร์ด ทั้งด้านสถานที่ การอำนวยความสะดวก และอุปกรณ์ในการแข่งขัน ทั้งนี้ในอนาคต ส่วนตัวจะผลักดันกีฬาพายบอร์ด ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นต่อไป
เมืองพัทยานะครับเมืองพัทยาร่วมกับสมาคมวินด์เซิร์ฟแห่งประเทศไทยนะครับ แล้วก็สโมสร วินด์เซิร์ฟนะครับ แล้วก็สโมสรกีฬาพายบอร์ด แล้วก็สโมสรเจ็ตสกีเมืองพัทยานะครับ ได้ร่วมกันจัดงาน กีฬาทางน้ำนะครับ ก็ถือว่าเป็น ย่อยๆชนิดหนึ่งนะครับ ก็จะมีเรื่องของ กิจกรรมก็จะมีวินด์เซิร์ฟมี กีฬาพายบอร์ดมีเจ็ตสกีอย่างที่กล่าวไปนะครับ ในวันที่ 26 นะครับ ถึง 28 มีนานะครับ ก็จะแยกกันเป็นแข่งกันคนละอาทิตย์ 26 ถึง 28 มีนาก็จะแข่งวินด์เซิร์ฟนะครับวินด์เซิร์ฟของรุ่น foil นะครับ ที่เป็นรุ่นที่จะไปใช้ในโอลิมปิกที่ใช้ในการแข่งขันที่ฝรั่งเศสปี 2024 นะครับ แล้วก็กีฬาพายบอร์ด ในวันที่ 28 นะครับ จะแข่งไล่ๆกันนะครับ แล้วส่วนถัดไปอีกอาทิตย์หนึ่งก็จะเป็น แข่งเจ็ตสกีในวันที่ 3-4 มีนา ครับผม เอ้ยเมษาขอโทษทีครับครับ ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ เราจะเน้นไปที่กีฬาพายบอร์ด ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมของ ประชาชนทั่วๆไปนะครับ ซึ่งใช้กันในแม่น้ำลำคลองด้วย ใช้ในทะเลด้วย ก็จะมาร่วมการแข่งขันเยอะมากนะครับ ได้รับความสนใจเยอะมาก ก็เราเองเราก็ มีการเตรียม รับเตรียมรองรับสำหรับการแข่งขันประเภทนี้ ประเภทกีฬาพายบอร์ดหรือซับนะครับ ไว้ ค่อนข้างจะ ดีนะครับ ก็ประชุมกันให้เตรียมการให้ จัดสถานที่ให้พอเพียงกับจำนวนนักกีฬาที่จะมาแข่งขันนะครับ